สวัสดีครับผมกับแชมป์แห่ไปเรื่อยวู้
ผมเบออนซอนนะครับ
เบออนซอน ห่างหายไปนานครับสวัสดี FC ทุกคนห่างหายไปนาน <coughs> ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยมันยุ่งๆหน่อย วันนี้ก็มาเปิดที่วัดไตรมิตรนะครับ วันนี้มาเปิดงานเทศกาลกินเจวันแรกนะครับ อยู่ที่เยาวราช ก็ยังไงก็ฝากติดตาม ช่องแชมป์แห่ไปเรื่อยเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดตกมากเลย ฝากดันหน่อยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดรับกด subscribe ดันช่อง แล้วก็อย่าไปดูลูกขบวนกันวันนี้ครับผม
ขอบคุณสตาฟสิงโตนะครับที่มาช่วยเอ็งกอวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
<laughs> พี่น้องกันครับพี่น้องกันไปดูขบวนกันเร็ว ครับนี่คือบรรยากาศ
เอา
ไม่ <laughs> เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ถนนเยาวราชกันนะครับ เอาสวัสดีน้องฝ้ายหน่อยเร็ว สวัสดีน้องฝ้ายหน่อยจ้า เอา มาแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนเส้นเยาวราชแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะมาตั้งขบวนนะครับ เพื่อแห่เปิดงานกินเจของ เยาวราช โดยมีแกร็บนะครับสแกร็บนะครับ สนับสนุนนะครับ ที่เชิญเองกอศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีมาวันนี้นะครับ บรรยากาศคนเยอะมากคึกคักมากสุดๆเดี๋ยวไปดูกันต่อ ครับระดับเทพพ่อแพรมาหาครับวันนี้โอ้โหสุดยอดเนี่ยของแท้เลยฮะเดี๋ยวเจอกันปลายปี บอกเลยสุดๆแน่นอน แกฟูด vs เอ็งกออุดรธานี
ท่านครับ ประเพณีงานเจเยาวราช
นี่คือเสาตอนที่ขบวนกลับมา
ถือว่าเป็นประเพณีประจำ ที่สำคัญของชาวสัมพันธวงศ์
อยู่ที่ โรงเรียนโอเดียนนะครับ เดินรอบ
งานบุญของคนไทยเชื้อสายจีน
แห่รอบ รอบเยาวราช
ปฏิบัติกันมาตลอดหลายยุคหลายสมัยจวบจนถึงปัจจุบัน
พอแห่เสร็จแล้วจะมาจับมาขึ้นเสา มาโชว์
ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมงานบุญที่สำคัญ
หน้า จะมีตัว
จะทำให้เกิดภาพเศรษฐกิจที่เข้มแข็งสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจได้
ติดไฟด้วย อันนี้เป็นตัว อันนี้ หนึ่งตัวในขบวนแห่
และที่สำคัญคือการ
นี่ขบวนก็เริ่มเปิดแล้วนะครับ เริ่มจะออกแห่แล้วนะครับผม
นะผมบอกตรงนี้เลย งานทำบุญของท่านนะอย่าไปคิดเยอะบาทหนึ่งก็ทำได้ นะเอาไปซื้อข้าวเท เลี้ยงทุกวันทุกวันโลกา มีโอกาสไปกินนะสาวใหญ่ใจดีบอกไปกินไปกินไปที่ร้านดูจากที่บาท นะไปดูท่านนะเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เปิดโอกาสให้คุณพ่อคุณแม่นะมีโอกาสไปที่ด้านหลังของตรงนี้นะบางพันมือใครที่จะทำบุญได้เลยด้านหน้าเลย แล้วทำบุญก็ต้องคิดเยอะ
พี่ยอด ครับสำหรับเยาวราชเปิดงานกินเจวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ก็พยายามเก็บคลิปให้ได้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าวันนี้เรามาชาโดเรามาจำนวนหนึ่งครับ ก็ ตัดเข้าไปตีกลองตีรอเข็นรถกองเงี้ยก็ไม่มีเวลาถ่าย ก็ผมก็ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็ติดตามทางเพจ คณะเอกอศาลเจ้าปู่ย่าอุทุมธานี TikTok Facebook ทุกช่องทางนะฮะ ช่วยกันมาดัน TikTok คณะสิเองกอหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากช่องแชมป์แห่ไปเรื่อย วันนี้กินเจเยาวราชมันมาก คนเยอะมากครับสุดยอด แล้วเจอกันครับคลิปหน้า บ๊ายบาย